สะบายดีพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ตอน 10 โมง
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้หามานาพ่อปู่เด้อ สิพากันมาสับหน่อไม้แถวนานี่แหละ
กอหน่อไม้แล้วเพิ่นหลายหลายผู้พี่น้อง นั่งอยู่แต่อู่ผู้ใด โอ้ พอได้กลับไปก่อนหมู่เลยพี่น้อง สับเอาจ้ะค่ะ เป็นหยังคือบ่สับตัวนี้
แม่ยังงอก เป็นหน่อไม้
หลายเลยพี่น้อง
หน่องามพี่น้องเอ้ย หน่อลูกลายอยู่ ฝนตกใส่แห้งสัตว์ออก
แดดก็จะยังอบผิวมา
เลาะจนฮอดสี่อัน สี่แจมณฑลเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ก้อนไม้ค่ะ
เลาะอ้อมนี่ฮะ โอ้ย
โค้งเลย
ไปทางนี้ก็มี
อันนั้นตลาดอยู่ ของขายให้เบิ่งพวก
จักสิเว้าหยัง บ่มีเรื่องเว้า
ต้องพากแล้ว
ใบยานางเลยพี่น้องแถวนี้ หลายแถวนี้
ก้อยก็มี ต้นก้อยก็มีพี่น้อง
ต้นก้อย
ก้อย
เอี่ยบนี่พี่น้อง
ต้นหนานี่ก็ศูนย์บำบัด บอกเพิ่นแหละพี่น้อง บอกเพิ่นเลย
ศูนย์บำบัดพี่น้อง อันนี้ค่ะ มีน้ำเกาะไว้พร้อม
เพิ่นเอาน้ำอ้อมเบิดแหละ
ปีนก็ง่ายแล้วแบบนี้
ศูนย์บำบัด หม่องเพิ่นฝากคนที่ว่าเป็นบ้าเป็นหยังอยู่ในนั้นเบิดพี่น้อง
ว่าแล้วแถวนี้ต้องนานปรุงหน่อไม้
มาเบิ่งเห็ดเบิ่งหอน แต่จริงมันเพิ่นสิเห็ดอยู่ มันก็บ่เห็นออก ใช่ใช่
เห็นซี้นดอกหนึ่งบ่
ไปจี้แจ่วกิน
ดอกเดียวหาได้
แม่นบ่เฮ้ย เห็ด
แม่น แม่น
อื้อ แม่นบ่เฮ้ย บ่แม่นดอก
ใส่มาเบิ่งอยู่
มันบ่แม่น
แม่น เดี๋ยวสิบ่แม่น เอาอยู่ตลอดเลย คู่ปีนี่
แม่นบ่เฮ้ย เถียงกับผัวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ย่านมันบ่แม่นเห็ดซี้นนั่น
เห็ดผีเบื่อ
เฮาสิไปปิ้งกินแหละ แจ่วเห็ดเป็นแจ่วแห้งนะพี่น้อง แซ่บ
หอม
หอมอยู่
มีอยู่บ่เนาะ หน่อไม้ มันสิได้อยู่บ่เนาะ เด้ มันหักอะตอนหนึ่ง
งัวได้กิน
เห็นแหละหน่อไม้พี่น้อง อันนี้ก็คือพิสูจน์งัวแดก งัวกินนะพี่น้อง มีสามหน่อ
พอดีแกงเลย พอดีต้มเลย
ทำไมเมื่อวานบ่
ในเนียงนอก
โอ้
ได้ทำไม ทำไมยังไผ
ทำไมยังไผ ลายนี่เนาะ มันคนละลายอีกเนาะ แบบหนึ่ง ลายไม้ ลายไม้แดงเนาะ ลายแดงหนึ่งอีก
งัวนี่หักของมันเนาะ
งัวกิน เอ๊ะ มันก็บ่ได้กินเบิด มีคนมาหักค่ะ
มันบ่กิน
มีแต่ตัดอันนั้นมันออก
มันอิ่มว่ะ มันจะตัดอิ่มซื่อๆ เนี่ยมันคันหัวมัน มันเลยชน มันแล้วมันหัก
เฮ้ย หน่อหนึ่ง
เอาไปถ่ายวะ ถ่ายเลย
ก็ถ่ายอยู่นี่แหละ
ถ่ายอยู่ได้เหรอ พ่อมึงลืมไป
เด้ดีหน่อหนึ่งนี่คือเบ้า
มึงถ่ายพี่น้อง
หักเอาได้นี่
พ่อมึงสบายดีเลยบ่
ย่างซ้ำ
เอาอยู่ไว้ใส่กล้องนี่บ่
ต้องบ่บอกพ่อโต
อยู่ไว้ในไทยอยู่คือว่า
ลืมแล้ว
ไอ้เด็กกล้องเนี่ย
สบายดี
<laughs>
อู้ย กินก็บ่บอกพ่อมึง
เอากี่ไว้กล้องยังจะเปิด
โอ้ย เปิดมาแต่ผูกเลาะขึ้นมาเลย
หักเอาเองพี่น้อง ไปเฉย
โอ้ย
ไปแล้วพุ่น น้ำก้น
ไป ไปต่อ
มีแต่ห้อยเขาเจ้ามาอัน ขุดเอา เออต้นหนอนบักใหญ่เด้อหักเอาก่อน เด้พี่น้อง หักเอาได้นี่
ใหญ่ เบิ่ง
<laughs>
เอา
ไหนมันอันนั้นมันขึ้นแล้ว
ได้แล้วมือเผา
บ่ มันขึ้นรถ มันต้น มันขึ้นแล้ว มันขึ้นออกกอลำ
มีแต่หน่อเดียว ปลูกหน่อเดียว
ไม่ฮะครับ
หากระปุง
ไม่เก่าไม่ได้ออกคุณเดือน 9 เดือน 10มันออก
ทำตัวใหม่มันออกอยู่เป็นบ่อยนี่ค่ะ
สับเอาสับเอานะพี่น้อง
กำลังออกเลย
แสนบ่ แสน
ออกมาแกง ตอนเที่ยงเลยมั้ย
กินแกงหน่อไม้หวานตอนเที่ยง ด้วยครบเขาแบ่งมาให้แกงหน่อไม้ซุ่ม
หล่อไปเลยอ้อมปุ๊ มีแต่ก้อนไม้เลย
ก็หน่อไม้ ชุดแขนตา
แต่ละมันมีดอกเนาะ
ได้สุดนะ มึงเด้อย่างเด้อต้มเด้อ
นำไปพี่น้อง
มันจมเจ็บท้องก่อนหลายรอบ
เอาบอลไม้ใช่ไหม
เอ้า ทำไมก่อน นายเพิ่น
จะนั่งแท่นี้มันหลาย พูดเอาหยุดทางหน้าเขาขึ้นพูดแม่เอ้ย
มันอ่อนๆเนาะลูกงาม แม่นบอก
อ่า ต้นอินทีบ่นี่ ต้นดอกแคนี่ใบกะ
เจ้าสีดอกแท้ งามแท้
หาก้อนน้ำไม้ใหญ่ได้อพี่น้องบัดนี้
ไม่ได้
สับเอาสับเอาแล้วพี่น้อง
โอ้ยเย็นเด้ มีแฮงบ่เด้
นี่พี่น้อง กกนะ หน่อใหญ่อีหลี หักเอาก็ได้ หักเอาก่อน
เอามือเฮ็ดหน่อไม้ส้มเว้ย
หลายอีหลีพี่น้อง หักเอากัน
แกงอันนี้แล้วแกง
หน่อใหญ่
ไข่
สามสี่หน่อนี่ก็เหลือเฟือแล้วตัวแกง
เอาไปบ้านเมื่อเฮ็ดหน่อไม้ส้มเด้อพี่น้องเด้อ
หักยากอีหลีพี่น้อง
เว้นผ่ามีดอยู่ ทับโลดนี่
ได้แล้วพี่น้อง หักเอาเองเลยพี่น้องเอ้ย
หักก็บ่เป็นนะลูกชายข่อย ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง ให้คุณนายหมอนข่อยก่อน
<laughs> นี่ก็คือกันพี่น้อง
บอกว่าคุณนายเพิ่น
สิหัก หักได้แล้วพี่น้อง ดึกมาเลย
โอ้ย ได้แต่ปลายมันลูก
เฮ็ดได้สองมือเนาะ
โอ้ย แม่สิไปสับเอง ปั้นเอง
พอแตกเพิ่นสับทางนี้ได้พี่น้อง โอ้ และ นอน ไป อ้าว ได้หลายอีหลีมื้อนี้พี่น้อง หักเอา หักเอา ปิ่นทางนี้ก็ได้หน่อใหญ่หน่อยหนึ่ง มันก็สิไปต่อเด้อพี่น้อง
เก็บใส่หน่อไม้ เก็บใส่ตะกร้าลูก ไปชมอยู่นอก โอ้ ชมเตียง โอ้ ปูเก็บมา
เก็บกันเด้อพี่น้องเอ้ย งัวก็เตรียมตัวสิมากินเปลือกหน่อไม้นะพี่น้อง
ใช่ เอาลูกดิ ใช่ เอามัน ว่างัวพ่อแต๊กมีจักโต
ปบแล้วพี่น้อง ปบละ ไปละ
งัวพ่อปู่ข่อยสามโต สี่โต ว้าย เพิ่นจะกินเชียว ลบหน้าลบหลังอยู่ อ้าย
ลักกินเด้สิว่าละ
นักแล้ว ข่อยปอกคนบ่ได้ดอก
ปอกก่อนพี่น้อง
ปอกเปลือกมันก่อน
ตามพนันไปก่อน
ไปไหนไปถ่ายน้ำพอเจ้ากู หมากนวล
หาต่อ คนทางหลายทางเลยพี่น้อง อันนี้ก็มีหนองพี่น้อง ปลูกผักปลูกหยังแล้วแถวนี้ เฮ็ดสวน เห็นบ่พ่อ
พี่น้องเบิ่งนะ
ฮะ
ปลาหนองปลาให้พี่น้องเบิ่งนะ
ใช่หนองปลา
โอ้ เด้หนองปลา โอ้ หนองน้องเพิ่นบ่
นี่พี่น้อง เออ สิลงไปล้างมือ เอ้ย ถ่ายเบิ่ง หนองปลา เป็นน้ำบักหยุก ค่อยย่าง น้ำขึ้นได้พี่น้อง แต่เก่าน้ำบก มีน้ำขึ้นละ หนองปลา ฝนตกหว่างสองสามมื้อก็เลยน้ำท่วมขึ้น ท่วมหน่อไม้เลย นี่พี่น้อง กินกับสิล้างมือ มือจับหักหน่อไม้เมื่อกี้อีกแหละพี่น้อง เย็น ก็ต้นหน่อไม้พี่น้อง ก็บักใหญ่ ไปหักเอาเด้อพี่น้อง อย่าหน่อไม้ล้มทับ หักกระโตประมาณส่ำแขน
ฟังอยู่ห้องแม่
เด้หน่อไม้ใหญ่ สับเอาเลย
เดี๋ยวเราไปคุย
บ่เห็นจับทางนี้ ได้แต่หน่อเดียว ไปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ลมพัดเย็นบ่อยๆ อ้าว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ มาหาหน่อไม้
มาหาหน่อไม้อยู่นาพ่อแตกเนาะ อ้าว คลิปนี้กะจะได้ลาพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเลยเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม น้องน้ำขิงยายหมอนเด้อ บ๊ายบาย
บาย